เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมและเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมทุกคนครับอ่าวันนี้เนี่ยเขามีการสุ่มนะผมอาวุธใหม่ผมเป็นตู้ อีโว นั่นเองนะผมก็คือ m60 นะผมของไอเรียกว่าของไอพวกกิจกรรมใหม่อ่ะเออนั่นแหละที่มันเป็นชุดเท่ๆที่เข้ามาแบบไอมีสี่สัตว์เทพอะไรนั่นแหละครับผมก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเอออ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยดีกว่าผมว่าจะเป็นไงบ้างนะครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับนี่เลยครับมันก็คือ m60 แต่ทำไมขึ้นรูปเป็น เอ็ม สี่ วะคล้ายๆ เอ็ม สี่ เลยครับผมแต่ไม่ใช่นะผมมันคือ m60 นะครับผมทุกคนซึ่งจะมีทั้งหมดนะผมสี่กระบอกนะครับผมนี่ พี่ก้าวเหมาหมดเลยเหมาแบบสี่กระบอกเลยนะครับผมทุกคนว่าเราจะเสียบัตรเท่าไหร่นะครับผมอันแรกผมต้องใช้หินแปลงร่างนะผมเจ็ดอันนะผมแล้วก็พิมพ์เขียวสามนะครับผมทุกคนซึ่งมันจะบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดและมันลบ magazine เนี่ยไอ้พวก m60 นะกระสุนมันเยอะอยู่แล้วดังนั้นมันไม่ค่อยเห็นผลอยู่แล้วฮะบอกตามตรงนะครับแล้วก็ต่อมานะผมนี่หินแปลงร่างห้าพิมพ์เขียวสองนะครับผมบวกอัตราการยิงสองลบความเร็ว reload แล้วก็เพิ่มแม่นยำนะครับผมแล้วก็ต่อมาเพิ่มระยะหนึ่งนะผมเจาะเกราะสองนะผมแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะครับผมใช้หินแปลงร่างสามแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาผมหินแปลงร่างสองนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียวหนึ่งอ่าบวก damage หนึ่งระยะสองแล้วก็ลบความเร็วการเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวก้าวเหมาหมดเลยนะครับผมทุกคนดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้พิมพ์เขียวทั้งหมดนะครับผมเจ็ดใบนะครับผมทุกคนพิมพ์เขียวเนี่ยเอาอะไรมาแลกได้ป่าวะเฮ้ยมันใช้พิมพ์เขียวเราแลกได้ด้วยวะเนี่ย เรามีอยู่สามอันพอดีครับผมนะแลกพิมพ์เขียวได้หนึ่งอันแลกเลย เยสมาแล้วผมทุกคนครับอ่ะนี่ผมให้ทุกคนดูนะครับผมพิมพ์เขียวเนี่ยใช้ทั้งหมดนะครับผมเจ็ดอันนะครับแล้วเรามีอยู่แล้วหนึ่งเมื่อกี้อ้าวไปไหนแล้ววะพิมพ์เขียวตู อ่านี่มีพิมพ์เขียวหนึ่งอันแล้วก็หินแปลงร่างเราจะใช้ทั้งหมดนะครับผมบวกแป๊บ สิบเจ็ดลูกนะครับผมทุกคนครับโอเคเรามีอยู่แล้วจัดเลยเซิร์งเลยผมทุกคนบัตรเรามีอยู่เจ็ดร้อยสามสิบสองใบ อ่าเกลือ เฮ้ยหินแปลงร่างมาหนึ่งลูกครับ หินแปลงร่างครับโอ้เริ่มรำคาญเสียงเอฟเฟกต์แล้วครับ โอ้โห เฮ้ยนี่อันนี้พิมพ์เขียว มาแล้วนะครับผมหนึ่งใบครับผมรู้สึกว่ารำคาญเอฟเฟกต์ด้านหลังครับมาต่อเลยครับ อ้าวไม่ใช่อันนี้ก้าสุ่มสี่ลูกกดผิดฮะ มาผมลดเอฟเฟกต์มาแล้วโอ้โหเสียงมันดังไป เฮ้ยเริ่มแล้ว เริ่มไหมนะ เริ่มเอ้ยหินแปลงร่างครับ โอ้โหหินแปลงร่างครับ ผมว่านะหินแปลงร่างน่าจะครบก่อนอยู่แล้วครับผมอุ้ยบัตรสร้างห้องแม่งตกใจ พิมพ์เขียวมาเอ้ยพิมพ์เขียวได้เบิ้ลเลยเหรอเฮ้ย เบิ้ลมาสองอันว่ะผมทุกคนครับเอาแล้วต้องการพิมพ์เขียวแค่เจ็ดอันนะครับ พิมพ์เขียวมาหินแปลงร่างเมื่อกี้ครับ ยาวเลยกดแบบเลยอุ้ยหินแปลงร่างเบิ้ลมาสองนะครับผมสิบเจ็ดลูกครบแล้วครับ ขาดแค่พิมพ์เขียวสามอัน มาทีเถอะแม่งหมดบัตรไปร้อยใบนะ พิมพ์อาหินแปลงร่างครับโอ้โหหินแปลงร่างเบิ้ลสองครับ หินแปลงร่างครับ บ้าหรือเปล่าเอาหินแปลงร่างเนี่ย พิมพ์เขียวเรามาแล้วครับผมทุกคนครับขาดอีกแค่สองอันครับ ตอนแรกเห็นคุณดูว่าตอนตอนตอนประมาณตอนคืนเนาะมีคนได้พิมพ์เขียวฟรีไปตั้งสามอันเนี่ยมันก็คือแบบการันตีเปิดครบกี่ครั้งไม่รู้นะผมอันนั้นกิจกรรมมันน่าจะบั๊กมานะผมตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับผมไม่เรารับนะ ต่อเลยครับ อินโอ้โหหินแปลงร่างโคตรเยอะเลยชี้ไม่ดูหินแปลงร่างผมดิ โอ้โห โอ้ โอ้พิมพ์เขียวมาอีกหนึ่งอันครับโอ้เบิ้ลหินแปลงร่างให้ผมด้วยครับ ยาวกู ยาวแล้วโอ้โห หินแปลงร่างยี่สิบเจ็ดลูกครับ หินแปลงร่างยี่สิบแปดลูกแล้วครับ โอ้โหมาทุกรอบยิงหินแปลงร่างเนี่ยอย่างบ่อยอย่างเยอะ โอ้ยคุณเริ่มน่าเสียแล้วนะ พิมพ์เขียวแค่อันเดียว เอ้ย หินแปลงร่างสามสิบสองลูกพิมพ์เขียวมาเจ็ดอันแบบนี้ก็ไม่เอาผมทุกคนจริง โอเคเราไปแลกปืนกันดีกว่าผมทุกคนครับพี่ก้าขออนุญาตแลกเลยแล้วกันเนาะเอ้ยจัดมาเลยครับผมอันที่ดีที่สุดของเราครับนี่มาแล้ว บึ๊บ บึ๊บปั๊บเย็ดอย่างเท่ผมทุกคนเป็นไง หล่อเฟี้ยวเลย จัดไปกดสวมใส่ตั้งไว้เลยครับผมทุกคนแล้วก็แลกอันอื่นมาด้วยครับมาลูกพ่อนี่หล่อเทพอีกหนึ่งอันครับอุ้ยอันนี้เป็นกรอบสีทองด้วยเหมือนกันว่ะแลกต่อเลยครับผมทุกคนแลกต่อเลยครับผมมากดมาเลยเยสสีแดงนะครับผมทุกคนเอ้ยแต่สีแดงมันดูสวยกว่าจริงๆสีแดงน่าจะเป็นอันที่แพงที่สุดเนาะเออแบบสีแดงแบบเป็นลายฟงลายไฟอะไรอย่างเงี้ยสีเขียวครับผมทุกคน มาอีกหนึ่งอันนี้เป็นกรอบสีทองเหมือนกันนะครับผมทุกคนสวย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 ทุกอันเลยอ่ะมันเหมือนแบบเปลี่ยนรูปร่างของ m หกสิบ ไปเลยนะครับผมทุกคนพี่ก้าใช้บัตรไปทั้งหมดนะผมสองร้อยสี่สิบใบนะครับผมทุกคนครับในการสุ่มได้มาแบบครบหมดเลยนะครับผมทุกคนแม่งแต่หินแปลงร่างเยอะมากผมเยอะจริงครับผมทุกคน อ่ะเรามาดูเจ้า skin ปืนกันดีกว่าผมที่ว่าเราได้มานะครับผมทุกคนนี่มันสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมสีอื่นก็สามารถถือได้หมดเลยนะครับคือทุกกระบอกทั้งสี่เลยสามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้หมดเลยนะครับแต่ผมคิดว่าอันที่ดีสุดก็น่าจะเป็น damage นะครับผมหรือว่าไออัตราการยิงตัวนี้อ่านี่แต่อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะผมเพราะว่ามันเพิ่มลั่นสองนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันดีคนละแบบ จริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดถามผมนะลั่นสองน่าจะเฟี้ยวกว่าปะยิงแบบรัวๆเลยอ่ะ เอาไหนไปเล่นดีวะ damage สองอัตราการยิงหนึ่งเฮ้ยผมเอาลั่นสองไปยิงดีกว่าจริงเอาลั่นสองไปโชว์ดีกว่าลั่นสองแม่งดูสวยกว่าผมว่านะผมเป็นสีขาวเนี่ยผมชอบมากครับ นี่ผมเอามาเล่นเซตมาเลยครับนี่มันเป็นอาร์เขาเรียกว่า skin นี้เป็น skin พยัคฆ์ขาวด้วยนะผมและชุดเป็นชุดพยัคฆ์ขาวด้วยมันน่าจะเหมาะกันกว่าเอาลั่นสองไปเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่าผมทุกคนเอาละครับตอนนี้มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วนี่ผมใส่ลั่นสองมานะผม เย็ดแม่งอย่างรัวเลยอะผมทุกคน นั่ง เวลานั่งยิงแรงขึ้นเหรอใช่ปะปืนเนี้ย มันแรงขึ้นจริงเหรอวะ ไม่ต้องลองอ๋อสามสิบเอ็ดเนี่ยพอนั่งปุ๊บสามสิบหกเลยโอ้ งั้นเราต้องนั่งยิงผมนะไปดูกันในเกมครับ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมนะว่า m หกสิบ เนี่ยมันจะมีแบบว่า m หกสิบ คอยด้วยนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวพี่ก้าจะลงวงฟ้าดีกว่าผมนะน่าจะเจอปืนอยู่ครับผม m หกสิบ คอยนะครับ ชวบเอาแล้วครับผมเรากระโดดลงมาแล้วครับผมนี่ไปเลยวงฟ้าอย่างเดียวผมนะใจเรามาแค่วงฟ้าเว้ยเย็ดลงปุ๊บเจอสกาผมนะด้านหลังผมมีคนนะ เซิร์ฟก่อนเซิร์ฟก่อนเลยไปแล้วหนึ่งครับผมทุกคนครับมาแล้วไอ้น้องปืนจะไปไหนกันวะเฮ้ย เอาลงหลังคาเฉยอีกตัวหนึ่งฮะ อ้าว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  อันแน่เซิร์ฟผมเซิร์ฟผมเซิร์ฟผมหมอจะเอาผมเหรอถามจริงไอ้น้อง โอ้โหตาล่าโคตรเกลือผมมียาสองกล่องกับเกาะสองเดี๋ยวหา m หกสิบ ก่อนแป๊บนึงนะครับผมทุกคนแน่เจอแหละ เอ้ยทำไมรู้สึกว่ามันหาปืนยากจังวะผมทุกคน m หกสิบ ผมเนี่ยพอเราจะเล่นเนี่ยไอตอนเราไม่เล่นนะเจออย่างบ่อยเลยเจออย่างเยอะเลยเนี่ยโอ้โหเจอสนง snipe เต็มไปหมดนะครับผมแต่ว่าเราไม่อยากได้ sniper นะครับผมปล่อยมันไปฮะ เป็นไปได้ไม่มี m หกสิบ ผม drop ฮะ แล้วตัวจะรีวิวเนี่ยน้องเอ้ยเอ้ยนี่ไง m หกสิบ ไอ้บ้ากล้าตาลายหรือเปล่าเอาละครับผมพี่กล้าได้ m หกสิบ มาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะกล้าอย่าลืมนั่งนะถ้านั่งมันยิงแรงขึ้นกล้าอ่าสอนตัวเองครับ <coughs> แล้วเมื่อกี้มีตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาน่ะแล้วมันจะลงยังไงวะน่ะว่าถามจริงเหอะไอ้หลังคาตรงนี้น่ะหาที่ลงไม่ได้เลยนะประเด็น m หกสิบ แบบมีคอยไม่น่าจะมี drop นะครับผมทุกคนปล่อยเข้าไปฮะงั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก ผมเดินมาเหลือยี่สิบสามคนแล้วแต่ผมไม่เจอใครเลยสักคนฮะอยากลองนั่งยิงใครดูบ้างเนี่ยไอ้น้องปะทะกันหน่อยดิวะนี่กลางลานแล้วนะ อย่ามาแอบอยู่ไม่ชอบไม่ชอบต้นกล้าเขาไม่ชอบพวกอีแอบครับเข้าใจไหมลูกอีแอบ เรามันต้องเป็นลูกอียิงเว้ย ลูกอีงัดอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมเดินถือปืนเลยครับผมนะของจริงอยู่แล้วอะ เฮ้ยผมเจอคนลงเขาข้างหน้าครับผมทุกคนครับเอาแล้วผมจะได้ลองปืนแล้วจังหวะนี้เลยครับ นี่ครับผมนี่ครับลองนั่งด้วยนั่งด้วยโอ้โหเหมือนจะมีไอวอลครับเขาติดเลยวะ ตั้งไอวอลครับผมตั้งไอวอลครับ เอาแล้วผมนะเอาแล้วผมตั้งไอวอลครับ อุ้ยเอ้ยอุ้ยเรียบร้อยลั่นโคตรจะมันผมทุกคน โอ้ยแต่อย่าลืมนั่งยิงนะผมชอบลืมตลอดเลยครับผมคิวแรกผมมาแล้วผมกับปืน m หกสิบ ของผมครับยิงกันมันอ่ะกระสุนเนี่ยคุณนะเห็นไหมหกสิบนัดเหลือๆอยู่แล้วปืนเนี่ยผมบอกแล้วว่ายังไงก็เหลือครับกระสุนปืนอ่ะ อุ้ยเจ็บจุกเลยครับผมบอกเลยว่าเจ็บจุกดอกเมื่อกี้ครับเฮ้ยแต่วงบีบนะน้องเองก็ต้องวิ่งนะเว้ย โอ้โอ้เข้าบ้านเข้าบ้านไปโอ้เข้าบ้านสุดระยะไปครับผมนะรอดไปได้ครับ เฮ้ยข้างหน้ามีคนมาท้ากันค่อนข้างจะเยอะผมดูจาก ice wall แล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีคนอยู่ครับผมนะ ice wall เพิ่งเกิดขึ้นเลยครับ เจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วครับนั่งอยู่ครับ ไอตัวเดิมอุ้ยมันรอดอีกแล้วเหรอวะไอนี่เนี่ยรอดตลอดตายรอบนี้ไม่รอดแล้วไอ้น้องเฮ้ยมันจะเขาตั้ง ice wall ดักใครครับ นี่ต้องมีคนอยู่นอกหมอกหรือเปล่าครับอย่างนี้เนี่ยเห็นแล้วผมมี ice wall เข้าทางด้านขวาผมทุกคนครับต้นไม้ข้างหน้าผมนะเห็นไหมหน้าคุณดูเห็นเห็นปะผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้วผมผมจะมานั่งยิงเขาครับ นั่งยิงนั่งยิงจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เจาะเลยกล้าเจาะเลยเจาะยาวก็เจาะยาวๆก็เจาะยาวๆข้างล่างข้างล่างจะมาแจมเหรอเอาเปล่าข้างล่างมึงจะเอาเปล่า จะเอาด้วยเปล่าข้างล่างไอ้น้องมี ice wall หรือเปล่า ice wall พังนะพี่เตือน ice wall พังนะพี่เตือนนะ ice wall หมดนะ กระสุนไม่เยอะมากไอ้น้อง อ้าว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 บอกแล้ว ice wall ผมมันเยอะผมเลยอย่ามาห้าวกับผมไอ้น้องแต่กระสุนปืนจะหมดแล้วฮะ เหลือห้าคนนะครับเขาไปแอบตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ หาไม่เจอเลยครับวิ่งวนหายรอบไปเนี่ย เฮ้ยผมเห็น ice wall เลยฮะผมมีการตั้ง ice wall เกิดขึ้นครับ ด้านซ้ายครับด้านซ้ายมาแล้วครับมาแล้วครับ เรียบร้อยไม่รอดนะครับผมทุกคนโอ้โหด้านขวาวิ่งครับด้านขวาวิ่งครับวิ่งเข้ามาแล้วครับวิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บ เจ็บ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 จุกๆนะครับดอกนี้ฮะ เหมือนเขายิงทางด้านขวาอยู่ครับผมนะปิก้าเขาวิ่งเข้ามาชิดก้อนหินเฮ้ยไม่ใช่ด้านขวานี่หว่ามันคือด้านหน้าเราครับผมทุกคน นั่นข้างบนเห็นไหมบนเนินอ่ะเราใช้เนินเราหลบไปก่อนครับเดี๋ยวจะโดนสองทางแทนครับ น่าอย่าติดตึงกระสุนกล้ากระสุนมันเยอะปืนเนี่ยต้องพยายามนั่งไว้ฮะ โดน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 ขาแตกเลยจังหวะนี้ครับผมเหลือสามคนครับซ้ายก็มีครับซ้ายก็ซ้ายก็ซ้ายก็มีครับซ้ายก็มีกล้านั่งนะหาหามุมยิงขามัน น่าจะไม่มีขามันโผล่ครับผมทุกคนครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับผมออกแล้วครับออกแล้วครับผมวิ่งมาแล้วครับกลางลานกลางลานอย่างนี้โดนเจาะแล้วน่ะ เฮ้ยกระสุนเราไม่ได้เยอะกว่าก้า เจาะแม่งเลยเจาะแม่งเลยครับเจาะแม่งเลยเจาะแม่งเลยอ้าวนอนอยู่อะไรวะหน้า แล้วอีกตัวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มึงก็ควรโผล่ได้แล้วมั้งจริง เจอแล้วครับเจอแล้วอยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านนี้ครับ อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้อยู่ด้านเรียบร้อยยืนยิงไปเลยครับผมทุกคนครับ เอาตรงอะลูกซองไม่ได้ใช้งาน เนี่ย m60 อันเดียวเลยไม่มีใครได้มาชิดผมเลยครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็โอเคอยู่นะผมว่านะจากการยิงเมื่อกี้ความรู้สึกผมนะแต่ปกติ m60 จะไม่ค่อยมีใครค่อยจับเยอะอยู่แล้วครับอันนี้มันไม่มีคอยด้วยถ้ามีคอยอาจจะโหดกว่านี้นะครับผมทุกคน อ่าบวกมาฟึบ ได้มากี่ kill วะเมื่อกี้สิบ kill สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า damage นะครับเอาเลยครับผมนะก็จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ว่าชอบปืนกระบอกนี้ผมก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะผมในตู้อีโวนะแต่ถ้าเกิดถามผมนะผมก็แนะนำเป็นตัวที่ผมใช้งานอยู่นะผมก็คือเจ้า ไอ m60 อ่านี่เลยผมตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ damage แรงๆก็จะเป็นตัวนี้นะแต่ผมคิดว่าอ่าลั่นสองดีกว่าในความคิดของก้าเลยลั่นสองดีกว่าผมแล้วก็เท่กว่าด้วยนะครับผมสีมันนะดูดิกับตัวเนี้ยผมว่าความเท่น่ะสีขาวเท่กว่าเยอะครับนี่สีขาวเท่กว่าครับสีขาวเท่กว่าสีขาวอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อลังการนะแต่เท่ครับ สั้นๆเลยโอเควันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ